สวัสดีครับ ผมเอนกสอาดจากจันทบุรีครับ วันนี้ ก็จะมาแชร์สิ่งดีๆให้กับทุกท่าน ได้รับชมกันนะครับ ในมือถือของเรานะครับ ในมือถือของเราเวลาใช้นานๆนะครับ เวลาใช้เป็นนานๆ มันก็อาจจะมีการ ฝืดนะครับ ฝืด ไม่ลื่นไหลนะครับ ไม่ลื่นไหล นั่นก็หมายถึงว่า มันมีไฟล์ขยะนะครับมันมีไฟล์ขยะ อยู่ในแอป อยู่ในมือถือของเรา เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ มือถือของเราใช้งานได้ลื่นไหลลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ เราก็ต้องทำการลบไฟล์ขยะนะครับ และวันนี้เราก็จะมาดู ขั้นตอนวิธีการที่จะลบไฟล์ขยะนะครับ ลบไฟล์ขยะในมือถือของเรา เรามาดูวิธีการก่อนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1ให้กดไปที่ตั้งค่านะครับ ให้กดไปที่ตั้งค่า ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ขั้นตอนที่2ก็ให้กดไปที่การจัดการแอป การจัดการแอปนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้กดไปที่รายการแอป ให้กดไปที่รายการแอป ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ จะมีรายการแอปเต็มหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีชำระการตั้งค่าข้อความนี่คือแอปทั้งหมด มี หลายสิบอันนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเลือกลบ ไฟล์ขยะที่อยู่ในแอปเหล่านี้นะครับ สมมุติเราติ๊กไปที่กล้องนะครับ ขั้นตอนต่อไป มันจะขึ้นมาหน้านี้เราก็กดไปที่การใช้ เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ การใช้ เนื้อที่เก็บข้อมูล มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า cache มี 32.77 KB แล้วด้านล่างจะมีคำว่าล้าง cache นะครับ ให้กดไปที่คำว่าล้าง cache ล้างข้อมูลอย่าไปล้างนะครับ เดี๋ยวข้อมูลเราหายนะครับ ให้ล้างเฉพาะ cache เมื่อกดล้าง cache แล้ว มันก็จะมาหน้านี้นะครับ cache ก็จะกลายเป็น0นะครับ นี่คือ เสร็จสิ้นขั้นตอนการ ลบไฟล์ขยะ ในแอปในมือถือของเรา เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนที่1นะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็เลื่อนหานะครับ การจัดการแอปนะครับ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ การจัดการแอปกดเข้าไป จะขึ้นมาหน้านี้ ให้กดไปที่รายการแอป ก็จะขึ้นแอปมาเต็มเลยนะครับ ให้เลือกไป1อันนะครับ ให้เลือกไป1รายการ ยกตัวอย่างนะครับ เลือกข้อความเข้าไปนะครับ ก็จะมาหน้านี้ให้กดไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล เห็นไหมครับ ก็จะมีคำว่า cache มีเลข 40.96 KB และด้านล่างมีคำว่าล้าง cache ให้กดไปที่ล้าง cache เมื่อกดไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็ cache ก็จะขึ้นคำว่า0นะครับ จะขึ้นเลข0นี่แสดงให้เห็นว่าเราได้ทำการล้าง cache เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ย้อนกลับ ไปที่รายการแอปนะครับ เราก็เลือกลบเอานะครับ เลือกลบเอาเลย ทุกตัว เพื่อจะทำให้ไฟล์ขยะ ในแอปต่างๆนี้หมดไป จะทำให้โทรศัพท์ของเรา ลื่นไหลนะครับ ใช้งานได้สะดวกลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ ครับวันนี้ก็ นำสิ่งดีๆมามอบให้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ